ค่ะมาที่ข้อ 5 นะคะ บอกว่าจากโมเลกุลโควาเลนต์ต่อไปนี้ก็คือมีกอไก่เป็น H2O ขอไข่ CH4 คอควาย SO2 งองู XeF2 นะคะ บอกว่ากำหนดค่า EN ของไฮโดรเจนเท่ากับ 2.2 คาร์บอนเท่ากับ 2.55 ซัลเฟอร์เท่ากับ 2.58 ซีนอนเท่ากับ 2.6 มวลอะตอมของซัลเฟอร์เท่ากับ 32 ซีนอนเท่ากับ 131 ข้อใดถูก ข้อ 1 จำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวในโมเลกุลเนี่ยของขอน้อยกว่าคอ น้อยกว่ากอ น้อยกว่างอ ข้อ 2 สภาพขั้วของพันธะ ขอไข่น้อยกว่างองู น้อยกว่าคอควาย น้อยกว่ากอไก่ ข้อ 3 มุมพันธะกอไก่น้อยกว่าขอไข่ น้อยกว่าคอควาย น้อยกว่างองู แล้วก็ข้อ 4 นะคะ แรงระหว่างโมเลกุลกอไก่น้อยกว่าคอควาย น้อยกว่างองู น้อยกว่าขอไข่ โอเคนะ อ่ะจากข้อนี้นะคะ พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นกอไก่ขอไข่คอควายงองูเป็นตัวอะไรบ้าง พี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเขียนโครงสร้างของมันให้ได้ซะก่อน ก็เริ่มจากกอไก่เลยมันก็คือ H2O นะคะ น้ำหน้าตาเป็นไง มี O อยู่ แล้วก็ทำพันธะกับ H ใช่เปล่า O จะมีคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ 2 คู่ ถูกไหมคะ ถ้าขอไข่ก็จะเป็น CH4 ก็จะเป็นทรงเตตระฮีดอนนะ C มีคู่โดดเดี่ยวเหลือไหมคะ ไม่มีก็ครบ4แขนเนาะทำอิเล็กตรอนมาสร้างพันธะหมดเลย คอควาย SO2 ก็จะเป็นซัลเฟอร์แล้วก็พันธะคู่กับออกซิเจน แล้วก็ coordinate ให้ออกซิเจนอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะมี 1 2 3 4 ก็จะเหลือ 5 6 นะคะ มีคู่โดดเดี่ยวคู่หนึ่ง แล้วก็งองูเป็นซีนอน ก็จะเป็นอย่างนี้ซีนอนเนี่ยเป็นธาตุหมู่ 8 ปกติมันจะไม่สร้างพันธะใช่ไหมคะ ยกเว้นว่าตัวนั้นเป็นตัวที่มี electronegativity สูงจริงๆ ก็คือมี EN สูงจริงๆ อย่างเช่นฟลูออรีนหรือว่าออกซิเจนนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่กี่คู่ อ่ะ มี 1 2 3อ๋อ นี่ คราวนี้ เขาบอกว่า ข้อกอไก่ข้อ 1จำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวในโมเลกุลของขอน้อยกว่าคอน้อยกว่ากอน้อยกว่างอ อ่ะเขาบอกว่าคู่โดดเดี่ยวในโมเลกุล เพราะฉะนั้นถ้าพี่นับแค่ กอไก่มี2คู่ขอไข่ไม่เหลือแล้วคอควายมี1คู่งองูมี3คู่อย่างนี้ถูกเปล่า ไม่ถูกเพราะว่าคู่โดดเดี่ยวในโมเลกุลหมายความว่าทุกตัวในโมเลกุลอย่างกอไก่เนี่ย O มี2คู่แล้ว H ไฮโดรเจนมีไหมคะไม่มีผ่านไป ขอไข่ C มีไหม ไม่มีเนาะ H มีไหมไม่มีผ่านไปคอควาย S มี1คู่แล้ว O ล่ะ O ก็มีเหมือนกันนะคะก็คือจะมี1 2มีทั้งหมดมันจะมี อิเล็กตรอน6ตัวใช่ปะก็จะมี3 4 5 6 O ตัวนี้ก็เหมือนกันรับมา2ตัวแล้วที่ตัวมันยังเหลืออยู่อีก6ตัว นะเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีคู่โดดเดี่ยวกี่คู่อันนี้มี2คู่ อันนี้0คู่ อันนี้มี1 2 3 4 5 6 6คู่ แล้วตัวนี้ล่ะมีฟลูออรีนมี อิเล็กตรอน7ตัวใช่ไหมคะก็เลยเหลืออยู่อีก6มีกี่คู่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้มี9คู่ เพราะฉะนั้นพอเขาบอกว่าจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวในแต่ละโมเลกุล ขอไข่มีกี่คู่0ขอควาย6กอไก่2งองู9เพราะฉะนั้นเขาเรียกอย่างนี้ถูกเปล่า ไม่ถูกนะคะข้อ1ก็ผิดไป อย่าลืมว่าข้อนี้เขาถามว่าข้อใดถูกเนาะหาข้อถูก ข้อขอไข่บอกว่าสภาพขั้วของพันธะ งองูน้อยกว่าขอไข่น้อยกว่างองูน้อยกว่าขอควายน้อยกว่ากอไก่ คราวนี้เราก็มาดู สมมติว่าเวลาเรามีตารางธาตุนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ มีหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7แล้วก็หมู่8ตรงนี้ ถูกไหมนี่เป็นตารางธาตุของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้เขาพูดถึงเรื่องสภาพขั้ว ถ้าสภาพขั้วของพันธะเราจะต้องดูจาก ค่า EN หรือว่า electronegativity นะคะ เพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยมันเป็นออกซิเจนกับไฮโดรเจน ออกซิเจนก็หมู่6ไฮโดรเจนก็อยู่ตรงกลางลอยๆอยู่แล้ว ขอไข่เป็น คาร์บอนกับ ไฮโดรเจน คอควายเป็นออกซิเจนซัลเฟอร์ งองูเป็นฟลูออรีนกับซีนอนใช่ปะคะก็จะเป็น อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูค่า EN ถ้า อยู่ ใกล้ฟลูออรีน จะมี EN สูงจริงปะเพราะว่าฟลูออรีนเนี่ยเป็นตัวที่มี EN สูงที่สุดในตารางธาตุ ดังนั้นพอเวลาเขาดูถ้า อย่างกอไก่ O กับ H เนี่ยมันอยู่ห่างไกลกันมากใช่ปะคะก็น่าจะมี EN สูงขอไข่ C กับ H C กับ H เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันก็น่าจะน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบทีละคู่ O กับ H แล้วก็ C กับ H อะไรน่าจะมากกว่า พี่เขียนก่อนเรามีตัวอะไรบ้างนะ มี น้ำ มีเทน ซัลเฟอร์แล้วก็ นี่ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบ2ตัวนี้อะไรชนะ ตัวนี้ชนะถูกปะคะถ้าเทียบ CH4 กับ SO2 ถ้าเทียบ SO2 กับ XeF2 อะไรน่าจะมากกว่า SO2 เนี่ย S กับ O ใกล้มากเลยใช่ปะคะ F กับซีนอนไกลปะ ไกลเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เนี่ยน่าจะมีสภาพขั้วน้อยกว่าตัวนี้ ถูกปะเพราะว่ายิ่งมันอยู่ไกลกันแปลว่าผลต่างยิ่งมากถูกไหม สภาพขั้ว ดูจากผลต่าง EN เพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยที่เรารู้แล้วว่าอันนี้เป็นกข คงเรารู้แล้วว่างอน่าจะมากกว่าคอแต่เขาให้ คอมากกว่างอตรงนี้ก็ ผิดนะคะเพราะว่างอควรจะต้องมากกว่าใช่ปะเพราะว่าถ้าเราดูซีนอนกับฟลูออรีนกับซัลเฟอร์กับออกซิเจน2ตัวนี้อยู่ห่างกันมากกว่าก็น่าจะมีผลต่างมากกว่า2ตัวนี้ ดังนั้นงอก็ควรจะมากกว่าคอแต่เขาให้คอมากกว่างอดังนั้นก็เลยผิดไปสำหรับข้อ2ข้อ3พูดถึงเรื่อง มุมพันธะอ่ะ ก็ต้องกลับมาที่โครงสร้างของเราใหม่นะคะ มุมพันธะเนี่ย ตัวไหนน่าจะมีมุมพันธะมากที่สุด จากรูปนี้ งองูป้าเพราะว่า อันนี้คือเรื่อง มุมพันธะนะ เขียนเละซะแล้ว โอ้ย ก็น่าจะเป็นงองูใหญ่สุดใช่ปะคะแต่อันนี้เขาเรียงจาก น้อยไปหามากเนาะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ก็ให้งองูใหญ่สุดเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเส้นตรงก็คือ180องศาเนาะ คราวนี้ต่อมา อันนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับ มี4พันธะเพราะว่าคู่โดดเดี่ยวตรงเนี้ยมันก็จะต้องการพื้นที่อยู่เหมือนกันมันก็เลยงออันนี้ก็มีอยู่4พันธะอยู่แล้วชัดๆนะคะแต่อันนี้มีแค่3ก็จะเป็นคอควายเล็กลงมาแล้ว2อันนี้อันไหนจะเล็กกว่า มุมอันนี้ที่เหมือนมี4แขนแล้วมี2อันที่ ต้องการพื้นที่มากกับมี4แขนปกติ แปลว่ามุมอันนี้เนี่ยก็จะเล็กกว่าเพราะว่าตรงนี้จะส่งแรงผลักมาแรงอันนี้มันก็ผลักกันไม่แรงมากอันนี้ก็เลยจะมีมุมเล็กสุด อันนี้ก็จะมีมุมใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นอันที่เล็กสุดก็คือกอไก่ ขอไข่อ่ะก็เรียงได้กขคง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เรียงถูกพอดีข้อ4บอกว่าแรงระหว่างโมเลกุล แรงระหว่างโมเลกุลมีกี่แบบมี3แบบเนาะมีอะไรบ้าง ลอนดอน ไดโพล แล้วก็ไฮโดรเจนบอนด์ อันไหนแรงอ่อนสุดลอนดอนใช่ปะอันนี้เรียงตามความแรง แรงสุดอยู่ข้างล่างเนาะ อ่ะ ความแข็งแรงมากสุดอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าแรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยอันไหนน่าจะเยอะสุดอย่างกอไก่แรงระหว่างโมเลกุลเป็นแรงอะไร อันนี้เป็นไฮโดรเจนบอนด์เนอะเพราะว่ามี H ติดกับ O ใช่ป่ะคะ ขอไข่เป็น แค่ลอนดอนเพราะว่าเป็นมันไม่มีพันธะ โมเลกุลมันไม่มีขั้ว คอควายเป็นอะไรคะเป็นไดโพล เพราะว่า มันมีขั้วใช่ป่ะคะโมเลกุลมีขั้ว งองูเป็น ลอนดอนเนอะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันดังนั้นอันนี้ เราเห็นอยู่ชัดแล้วว่าขอไข่เป็นลอนดอนแต่ว่าทำไมเขาให้ขอไข่มากสุด ก็ผิดใช่ปะคะความจริงต้องให้กอไก่มากสุดเพราะกอไก่เป็นไฮโดรเจนบอนด์ขอไข่เป็นแค่ลอนดอนแต่เขาให้ขอไข่มากสุดก็เลยผิดไป เพราะว่าขอไข่เนี่ยเป็นแค่ ลอนดอนเนาะ อันนี้ก็ลอนดอนเหมือนกันงองู ลืมเขียน อ่ะเพราะฉะนั้นเขาถามหาข้อถูกข้อที่ถูกก็มีข้อเดียวคือข้อ3นะคะ จากข้อนี้ดูยังไงคะ ก่อนอื่นเลยพอเห็นข้อนี้ปุ๊บ เราก็วาดรูปโมเลกุลให้ได้ก่อน มีกขคง พอเราได้รูปโมเลกุลออกมาแล้ว ข้อแรกเขาถามเรื่องจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวในโมเลกุล เน้นคำว่าในโมเลกุล เพราะฉะนั้นต้องนับทุกตัว ไม่ใช่นับแค่อะตอมกลางนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเราจะนับแค่ตรงนี้ไม่ได้ ต้องนับรวมๆของมันด้วย ก็จะได้ว่าอัน น้ำ H2O ก็จะมี2คู่ ขอไข่มี0คู่ไม่มีตัวไหนเหลือเลย คอควายมี1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่นะคะ6คู่ งองูก็จะมี9คู่ เพราะว่ามีที่อะตอมกลาง3คู่ แล้วก็ฟลูออรีนอีกตัวละ3คู่ก็เป็น9คู่พอดี เพราะฉะนั้น พอเราเอามาเขียนในนี้แล้วก็แทนไปว่า อ๋อขอไข่มี0คู่นะ ขอไข่มี0คู่กอไก่มีคอควายมี6คู่กอไก่มี2คู่งองูมี9คู่ แล้วก็เอ๊ะมันไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากนี่ มันสลับกันตรงนี้ใช่ปะคะ ก็เลยผิดไป ข้อ2บอกว่าสภาพขั้วของพันธะถ้าเขาให้เรียงสภาพขั้วของพันธะ สภาพขั้วเราดูจาก ผลต่าง EN เนาะ สภาพขั้วดูจากผลต่าง EN เพราะฉะนั้น ถ้าเราเทียบเป็นคู่คู่ คู่แรกคือ ไฮโดรเจนกับออกซิเจน แล้วก็ CH4 ล่ะ ไฮโดรเจนออกซิเจนอยู่ห่างไกล CH4 อยู่ใกล้กว่า อันนี้ก็ชนะ เพราะว่าอันนี้ใกล้กว่า อันนี้ใกล้กว่า ใช่ปะคะ พอ SO2 กับ XeF2 เราก็จะเห็นละ อ๋อ 2 ตัวนี้อยู่ไกล ตัวนี้อยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องแรงกว่า ดังนั้นถ้าดูสภาพขั้ว งองูต้องแรงกว่าคอควาย แต่ เขาบอกว่าคอควายมากกว่างองู ข้อ2ก็เลยผิดไป ข้อ3นะคะ ดูมุมพันธะ ถ้าดูมุมพันธะเราดูจากโครงสร้าง ก็จะเห็นว่า อ๋อ อันนี้มีแค่2พันธะมัน180นี่ ก็เยอะสุด แล้วก็ค่อยคอควาย เพราะว่ามีเหมือนเปรียบเสมือนมี3พันธะ ทั้งที่ความจริงมีแค่2เนาะ อันนี้เป็นคู่โดดเดี่ยว ก็จะใหญ่กว่าหน่อย อันนี้เนี่ยเหมือนมี4ก็คืออันนี้มีพันธะจริงๆ2มีจาก อิเล็กตรอนอีก2อันนี้มี4ชัดๆอยู่แล้ว ซึ่งกอไก่เนี่ยจะเล็กกว่างองูเพราะอะไร มุมพันธะกอไก่จะเล็กกว่าเพราะว่าอีก2พันธะที่เหลือเนี่ยมันเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งอิเล็กตรอนมันจะผลักกันทำให้มันต้องการพื้นที่ในการอยู่มาก ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะหุบเข้ามาเยอะนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นพันธะอิเล็กตรอนมันถูก fix เอาไว้ มันก็โอเคพออยู่ได้อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ขอไข่ก็เลยมีมุมพันธะที่กว้างกว่ากอไก่ มันก็จะเป็นกขคงถูกต้องนะคะ เป็นข้อที่ถูก ข้อ4พูดถึงแรงระหว่างโมเลกุล แรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3แบบ คือแรงลอนดอนและแรงไดโพลแล้วก็ไฮโดรเจนบอนด์สำหรับแรงลอนดอนนะคะ จะเป็นแรงที่พบในโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ส่วนแรงไดโพลจะพบในโมเลกุลที่มีขั้ว แล้วก็ไฮโดรเจนบอนด์จะพบในโมเลกุลที่มีไฮโดรเจนอยู่ติดกับ FO แล้วก็ N ก็คือฟลูออรีน ออกซิเจน แล้วก็ไนโตรเจนนั่นเอง ซึ่งจากการดูของเราก็จะเห็นว่าข้อแรกเป็น H bond hydrogen bond เพราะว่าอะไร O ติดกับ H ข้อ 2 เป็นลอนดอนเพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ข้อคอควายเป็นไดโพลเพราะว่าอันนี้โมเลกุลมีขั้วเนาะ EN จะมีค่า ออกซิเจนมีค่า EN สูงก็จะดึงมาทางนี้ อันนี้ก็ดึงมาทางนี้ เพราะฉะนั้นไดโพลรวมนะคะ ก็คือหรือแรงรับรวมก็คือจะพุ่งลงข้างล่าง ส่วนงองู F มี EN สูงดึงไปข้างๆ F นี้มี EN สูงดึงไปข้างๆ ทำให้มันหักล้างกันจึงมีแรงเป็นแค่ลอนดอน ซึ่งเมื่อเขาเทียบแรงระหว่างโมเลกุลก็จะได้ว่าขอไข่กับงองูเนี่ยมันควรจะน้อยน้อยน้อยใช่ปะคะ แต่บังเอิญเขาให้ขอไข่กับงองูเนี่ยเป็นตัวที่มากๆเลย ซึ่งมันผิดเพราะมันเป็นแค่ลอนดอน ยังไงไฮโดรเจนบอนด์ก็ต้องเยอะกว่าใช่ไหมคะ ก็เลยได้คำตอบเป็นข้อที่ 3 นะคะ ข้อ 5 ตอบข้อ 3 นะคะ เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ